ก็สวัสดีนะครับก็เรามาพบกันอีกครั้งนะครับเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่สองแล้วเนอะก็เป็นเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เป็นเดือนที่สองแล้วแป๊บๆเดียวเองก็ปีใหม่ผ่านไปก็เข้าสู่เดือนกุมภาก็เป็นเดือนพิเศษด้วยนะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับนะ ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้รักยิ่งๆขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่ในวาเลนไทน์นี้นะแอดมินก็ขออวยพรนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูดวงกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็ สิบสองราศีนะครับก็แอดมินก็จะขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับทุกๆราศีนะในสิบสองราศีเนี่ย ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีถึงสิ้นปีนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ มาเปิดไพ่ดูดวงกันเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ราศีที่สิบแล้วก็คือชาวราศีมังกรนะครับ <coughs> ดราก้อนราศีมังกร ราศีมังกรของท่าน ที่เกิดในวันที่ เอ่อสิบสี่มกราคม ถึง สิบสองกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ การงานการเงินและความรักของท่าน ชาวราศีมังกรในกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคนะครับก็แอดมินขอให้ชาวราศีมังกรนะครับ สงบจิตสงบใจสำรวมจิตเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับเหมือนทุกครั้งนะและแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาทำนายครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปด เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
มาครับ เรา มาเปิดไพ่ดูกันนะครับว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ <coughs> ก็เป็นเดือนที่สองนะครับหลังจากปีใหม่มาเนี่ย ปีขาน ปีสองห้าหกห้านี้นะครับ การงานการเงินความรัก สุขภาพและโชคลาภของท่านเนี่ยในชาวราศีมังกรเนี่ย เดือนนี้ <coughs> จะเป็นไงกันบ้างนะ แอดมินก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีมังกรนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ก็ดีหรือที่ไม่ได้รับชมรับฟังก็ดีเนี่ย ให้ไพ่ทุกใบนะครับที่แอดมินทำการเปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะครับ สื่อเป็นทิศทางที่ดีนะ ผ่านพ้นอุปสรรคโรคภัยทุกอย่างครับมาเรามาดูกันเลย ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรคือไพ่ มาเรื่องไพ่ ขึ้นมานี่ก็หนักเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าแย่อะไรไพ่ ten of Wands ไพ่ ten of Wands หรือไพ่สิบไม้เท้านะครับ มาเรื่องนี้นะครับของในเดือนกุมกุมภาพันธ์ของชาวราศีมังกรมังกรเนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ย ภาระหน้าที่นะครับความรับผิดชอบในด้านงานของท่านสายงานอาชีพที่ท่านทำอยู่ก็ดีนะครับกิจการที่ท่านเป็นเจ้าของอยู่ก็ดีในเดือนนี้นะ ค่อนข้างจะมีเรื่องหนักหนาสาหัสมากๆแอดมินแนะนำนะครับกุมภาพันธ์มีเรื่องที่หนักหนามากๆหนักหนาที่นี้ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายคอขาดบาดตายอะไรนะครับเพราะว่า แอดมินจะบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยของชาวราศีมังกรเนี่ยการงานท่านค่อนข้างจะรัดตัวยุ่งมาก อ่าถ้าพูดไงเหมือนเป็นคนดังอ่ะมีคิวงานเยอะอ่ะต้องไปนู่นไปนี่ติดต่อเจรจาทำมาค้าขายเอาง่ายๆว่ามันดีนะ มันดีมากอย่างหนึ่งเลยในเดือนนี้เรื่องงานของท่านเรียกว่ามันมันมันค่อนข้างจะปังอ่ะการงานมันรัดตัวทุกทุกอย่างรอบๆตัวท่านตอนนี้ <coughs> อะไรก็งานงานงานไปหมดนะงานดีเงินก็มานะครับแต่ไพ่ สิบไม้เท้าเนี่ยแอดมินจะขอเตือนเรื่องนึงนะครับเรื่องสุขภาพนะ ทำงานในเดือนนี้มันค่อนข้างจะหักโหมหนักมากๆนะอาจจะเพราะว่าหนึ่งหน้าที่ท่านอาจจะได้เดือนนี้สิบไม้เท้าเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งว่าหลายๆท่านแอดมินก็ ขอแสดงความยินดีด้วยกับชาวราศีมังกรนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะ บรรจุงานนะครับเข้าบรรจุงานเป็นพนักงานประจำนะครับผ่านงานผ่านโปรนะ หรือสอบผ่านเป็นราชการก็มีนะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งหน้าที่งานสูงขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นหรือ กิจการงานของชาวราศีมังกรนะครับกิจการการค้าขายของท่านเนี่ย มีความรุ่งเรืองเจริญเติบโตมากขึ้นนะเป็นที่น่าพึงพอใจในเดือนนี้เป็นอย่างมากนะภาระความรับผิดชอบมันมากขึ้นนะมันส่งผลให้ท่านเนี่ยต้องแบบ แบกรับปัญหาต่างๆรับฟังปัญหารอบด้านทำให้ท่านแบบมีความเครียดสะสมเหมือนกันนะแล้วก็หนึ่งเรื่องของการรับประทานอาหารการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันจะทำให้ท่านล้มหนอนมอนเสือได้นะครับระมัดระวังนิดนึงเรื่องสุขภาพแต่การงานของท่านค่อนข้างจะดีมากๆในเดือนนี้ย้ำดีมากๆเลย แต่แอดมินเป็นห่วงอย่างนี้คือเรื่องของสุขภาพปัญหาฉะนั้นหาเวลาพักผ่อนให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีนะครับเดือนนี้ให้มันผ่านไปให้ได้นะครับ มาการงานเริ่มดีแล้ว <coughs> ระวังเรื่องสุขภาพนะแอดมินย้ำเป็นห่วง มาต่อไพ่ใบที่สองนะครับต่อจากราศีเอ้ย อ่าต่อจากไพ่ใบแรกของราศีมังกรไพ่ใบที่สองคือไพ่อะไรต่อเนื่อง ไพ่ใบที่สองอ่าไพ่ King of Swords King of Swords ไพ่ พระราชากษัตริย์กับกษัตริย์ถือมีดดาบนะ นี่แหละ บ่งมันต่อเนื่องกับใบแรกเลยในรูปนะเราจะเห็นว่ากษัตริย์นะครับนั่งบนบัลลังก์เนี่ย ท่าทางเอาจริงเอาจังเลยเหมือนกำลังรอคอยข่าวสารฟังอะไรบางอย่างอยู่ถือดาบไขว้ลงเนี่ยเตรียมไฟเลยลักษณะในรูปนะ มันบ่งบอกว่าตอนนี้ตัวท่านเนี่ยในเดือนนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยนอกจากตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย อำนาจในการตัดสินใจในองค์กรอำนาจในการตัดสินใจในแผนกของท่านเนี่ยท่านค่อนข้างจะมีอำนาจเด็ดขาดเลยนะของชาวราศีมังกรนะครับ เดือนนี้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความเป็นอยู่ในองค์กรท่านก็ดีนะครับเขาเรียกว่า หลายๆเรื่องเนี่ยตัวท่านเนี่ยต้องรับหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบงานนะเป็นผู้ต้องตัดสินใจงานงานบางอย่างเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยท่านต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากนะครับในการตัดสินใจในการลงดาบครั้งนี้ว่า เออจะอยู่หรือจะไปนะ บางคนเนี่ยที่แอดมินรู้จักนะครับก็หลายๆท่านนะที่มาปรึกษาก็บางคนเนี่ยก็ทำงานด้านการของสถาทำงานด้านของสถาบันทางการเงินอยู่ก็ดีเนี่ยตามหนี้ตามไอ้ลูกค้าเนี่ย โอ้ย เอ่อคุณโอ๊ตผมทวงหนี้ยากเหลือเกินเนี่ยมันจะมีโอกาสไหมเดือนนี้อะไรพวกนี้นะครับมันจะเราจะผ่านตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยแหละความรับผิดชอบท่านเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามามาแค่เรื่องหน้าที่อย่างเดียวอำนาจด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จบางอย่างท่านต้องกำมาอยู่ใช้ใช้ ท่านต้อง มีความเด็ดขาดอะในเดือนนี้ด้วยนะบางเรื่องนะฉะนั้นว่าอำนาจที่อยู่ในตัวท่านในเดือนนี้พยายามเขาเรียกว่าใช้ให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ อย่าเอาไปข่มเหงคนอื่นนะเพราะตัวท่านเนี่ย นอกจากหน้าที่การงานเนี่ยสามารถที่จะเอาใครอยู่ใครไปก็ได้นะในเดือนนี้คือว่า หน้าที่การงานมาตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นอำนาจการตัดสินใจของท่านมีสูงมากในเดือนนี้ ระมัดระวังวุฒิภาวะด้านการอารมณ์ของท่านให้ดีนะครับ อารมณ์นะคำพูดคำจาให้ดีในเดือนนี้เพราะว่า บางทีคำพูดคำจาบางอย่างที่ท่านใช้ออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้กับ ให้ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไม่เข้าใจตัวท่านบางทีท่านอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่คำพูดคำจาท่านเหมือนว่าพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยบางทีแบบ คนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ดีตรงนี้ก็ระมัดระวังในคำพูดในเดือนนี้ให้มากๆแอดมินก็เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกันนะครับ เรื่องราวต่างๆตรงนี้แอดมินเข้าใจว่าภาระหน้าที่การงานมาความรับผิดชอบมันก็ต้องสูงขึ้นตัวท่านก็ต้องแบบ เอ่อสวมหัวโขนบ้างในบางเวลานะครับตรงนี้แอดมินเข้าใจก็ ขอให้ผ่านไปได้เดือนนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแอดมินมองว่ามันดีนะ ความรับผิดชอบมากขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานมาอำนาจหน้าที่ท่านต้องตัดสินใจแต่แค่ว่า ใช้มันให้ถูกที่ถูกทางอย่าเป็นคนที่ว่าหลงระเริงในอำนาจหน้าที่ตรงนี้แค่นั้นพอครับและชีวิตของท่านเนี่ย จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใต้บังคับบัญชาและจากหัวหน้าท่านด้วยและท่านก็จะโตในสายงานอาชีพได้อย่างมั่นคงเป็นอย่างมากโอเคนะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่สามเลยไพ่ใบที่สามของชาวราศีมังกรคือไพ่ ไพ่ใบที่สามอ่ะมาอีกแล้วไพ่คิงโอ้ สองกษัตริย์เลย King of Wands ไพ่ พระราชาถือไม้เท้าโอ้โหเดือนนี้นะเรื่องงานของชาวราศีมังกรแอดมินบอกแล้วว่าเป็นเดือนทองของชาวราศีมังกรเลยนะดีมากๆเนี่ย การงานของท่านนะครับอุปสรรคปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นสำเร็จด้วยดีกษัตริย์ถือไม้เท้าตรงนี้ถือว่าการงานมันดีมากนะ เมื่อกี้กษัตริย์ถือดาบเนี่ย King of Swords ตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจการตัดสินใจความเด็ดขาดในการทำงานของท่านนะ ตัดสินใจไม่ว่าท่านจะไล่ใครออกก็ได้หรือว่าจะสนับสนุนใครก็ได้เนี่ยมันท่านมีอำนาจเต็มตัวและก็ ท่านมีอำนาจตัดสินใจในเรื่องในในเรื่องหลายๆอย่างในองค์กรในเรื่องงานเต็มที่เลยท่านมีอำนาจอย่างเต็มที่เลยเพราะว่า เอ่อ King of Wands เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานเนี่ยลักษณะของบุคลิกเนี่ยคนทำงานตรงเนี้ยจะเป็นคนที่คนจะเป็นคนที่ว่ามีความละเอียดรอบคอบค่อนข้างจะสูงมากๆนะจะทำงานอะไรก็ จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าระเบียบในเรื่องงานนะครับเป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกลักษณะนะของ King of Wands เนี่ยจู้จี้จุกจิกในเรื่องงานแต่ว่า ผลของงานออกมาเนี่ยมันจะสำเร็จเรียบร้อยแล้วว่าตัวท่านเนี่ยจะนำพาชื่อเสียงสู่องค์กรสู่บริษัทของท่านสู่แผนกของท่านได้อย่างดีด้วย หรืออีกเรื่องหนึ่งก็ดี King of Wands ขึ้นมาเนี่ยนะครับเออถ้าเป็นงานในราชการนะครับเดือนนี้ ท่านมีโอกาสที่ได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นมีโอกาสได้รับการเสนอชื่อในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น เอ่อหน้าที่การงานด้านการทหารก็ดี ตำรวจก็ดีหรืองานพลเรือนก็ดีในราชการน่ะเดือนนี้ท่านจะมีการเจริญเติบโตอย่างดีมากนะเพราะมีไพ่คิงมาเสริมไพ่แห่งอำนาจวาสนาบารมีตรงนี้มันตัวเชื่อมแต่ภาระพอรับผิดชอบเนี่ยจากไพ่สิบไม้เท้ามันก็บ่งบอกว่างานท่านหนักมากเหมือนกันในเดือนนี้ ขึ้นมาสามใบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหมดเลยแล้วก็ตำแหน่งที่สูงขึ้นตรงนี้ความรับผิดชอบมาแต่เดือนนี้เรื่องงานท่านแม่งดีมากๆดีโคตรๆเลยแอดมินพูดเลยของชาวราศีมังกร นะ เรามาต่อกันใบที่สี่เลยนะครับไพ่ใบที่สี่ของชาวราศีมังกรคือไพ่ ไพ่ใบที่สี่อ่ะการงานมาการงานดีตำแหน่งสูงขึ้นนะมาสู่ความรักหน่อยเด้ ไพ่ Two of Cups อ่าไพ่สองถ้วยในรูปนะครับ เราจะเห็นว่า ชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ยกำลังถือแก้วเหล้ากำลังชนแก้วกันเห็นไหมควายแก้วที่จะดื่มกันนะมีการเฉลิมฉลองนะ เดือนนี้นะครับความรักของท่านนะสำหรับคนที่โสดนะครับสองถ้วยนะ คนโสดชาวราศีมังกรนะครับหรือคนที่แอบรักใครอยู่ก็ดีเดือนนี้นะ มีเกณฑ์ประสบพบเจอคนรักที่ถูกใจมีการเจอคนรักเรียกว่าอย่าเพิ่งว่าเป็นคนรักเลยขอโทษอย่าเพิ่งใช้คนรักแอดมินว่า ท่านจะเจอคนที่พูดคุยด้วยถูกใจมีการเปิดใจพูดคุยกันเปิดใจคบหากันนะ และทุกอย่างมันก็จะเออเขาเรียกว่าอะไรมันจะเริ่มต้นได้ดีแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ ส่วนอ่า คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเฉลิมฉลองกันเรื่องตำแหน่งงานใหม่ๆนะครับคนรัก มีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของการพูดคุยกันมากกว่าปัญหาอะไรที่ไม่เคยเข้าใจกันเนี่ย ก็จะกลับมาพูดคุยกันคนรักที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีตนะครับก็จะกลับมาคืนดีกันมาเข้าหากันปรับความเข้าใจกันตรงนี้นะ ก็เป็นการเฉลิมฉลองเล็กๆนะครับในครอบครัวนะแต่ความรักนี่ค่อนข้างที่จะเออโชคดีแล้วก็มีความอบอุ่นอย่างมากในเดือนนี้นะคนโสดเจอคู่นะครับนะได้พูดคุยคนที่ถูกใจนะแต่แอดมินยังไม่ขอฟันธงนะครับว่าจะเป็นความรักอะไรไหมแต่ว่าเจอคนที่ถูกใจดีกว่าคนที่ว่า อ่าเขาเรียกว่ามีเคมีตรงกับเราเนี่ยพูดคุยกันรู้เรื่องเอาเป็นอย่างนี้ด้วยกันนะครับ โอ้ดีนะสี่ใบการงานนี่ถือว่าสุดๆเลยเดือนนี้ เรามาต่อในไพ่ใบที่ห้าของชาวราศีมังกรคือไพ่ ไพ่ใบที่ห้าอ่าเรามาจาก การงานหน้าที่การงานความรักดีแล้วนะเรามาสู่ในเรื่องของการเงินกันไพ่ใบที่ห้าการเงิน Ace of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญไพ่การเงินนะครับ การเงินของท่านนะครับถือว่าในเดือนนี้นะการเงินของท่านเนี่ย แอดมินมองว่า กุมภาพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะจะเป็นนิมิตหมายที่ดีทางด้านการเงินนะ ท่านจะได้พบเจอผู้คนมากขึ้นหนึ่งนะ ได้พบเจอสังคมใหม่ๆได้เข้าสู่สังคมใหม่ๆได้เจอแบบเขาเรียกว่า เอ่อ สังคมที่มันสูงกว่าระดับที่ท่านอยู่อ่ะ อาจจะเพราะว่าหนึ่งหน้าที่การงานท่าน ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น อำนาจท่านมากขึ้นนะครับ ความไว้วางใจในองค์กรมากขึ้นเนี่ยท่านก็อาจจะได้เจอสังคมที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะหรือในเดือนนี้อาจจะมีการเรียนรู้หาประสบการณ์จากสิ่งใหม่ๆเข้ามาศึกษาด้านการเทรดหุ้นก็ได้ด้านธุรกิจก็ได้ศึกษาด้านเอ่อ เอส เอ็ม อี ธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นประดับเพื่อประดับองค์ความรู้ท่านหรือเพื่อ ต่อยอดธุรกิจท่านต่อไปโอกาสทำเงินของท่านในอันในอนาคตอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยแอดมินดูคำทำนายหลายคนนะ ไม่ว่าจากอาจารย์ดังหลายท่านก็ดีที่แอดมินดูดูอยู่เนี่ยไม่แอดมินไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับก็มีหลายท่านที่มองว่า เออราศีมังกรปีนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เราก็ไม่ได้ไปคิดมากนะครับที่ เออนักพยากรณ์หลายท่านทำนายมาแอดมินก็เชื่อว่าอาจจะท่านอาจจะพูดโดยรวมนะแต่แอดมินเปิดไพ่ตรงนี้มาแอดมินอธิษฐานจิตต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในทุกราศีแอดมินเชื่อว่า ราศีมังกรก็ไม่ได้แย่นะเฉพาะกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเดือนแห่ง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 เรื่องหน้าที่การงานของท่านเลยท่านกอบโกยไปก่อนนะครับ แอดมินมองว่าดีนะ ของชาว เอ่อราศีมังกรนะ นักพยากรณ์หลายท่านอาจจะทำนายตามหลักตรรกะโหราศาสตร์ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อันนั้นแอดมินก็อ่าไม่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 ขอยุ่งเพราะแอดมินก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นมากมายนะแอดมินก็จะพูดในตามของ ไพ่ยิปซีของแอดมินนะครับแอดมินเชื่อว่าชาวราศีมังกรก็จะปีนี้เป็นปีที่เป็นปีทองของชาวราศีมังกรปีหนึ่งโอเคนะ ก็ขอให้โชคดีนะครับอวยพรจากใจจริงๆเลยเรามาต่อด้วยไพ่ ใบที่หกกันไพ่ใบที่หกคือไพ่ Knight of Swords นะไพ่อัศวินถือดาบนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมีไว้ให้แก้จริงไหม เดือนนี้นะครับหน้าที่การงานหน้าที่การงานส่วนตัวของชาวราศีมังกรสูงขึ้นนะ ปัญหาภาระต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีมากจริงๆอุปสรรค เอ่อและอีกเรื่องเนี่ยคนพูดจาให้ร้ายคอยกันแนะกันแหนท่านเจอแน่นอนเป็นธรรมดานะครับ เอ่อคนเขาเรียกว่า ยิ่งเราขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มีความสามารถเราโชว์ศักยภาพมากขึ้นมีคนชื่นชมเราเราเริ่มมีชื่อเสียงนะครับเป็นคนเด่นดังขึ้นมาเนี่ยคนอิจฉาเรา อยากสกัดเราเขาก็มีตรงนี้แต่ตรงนี้ Knight of Swords ไม่ต้องห่วงล่ะตัวท่านเป็นอัศวินขุนศึกเลยถือดาบฟันแบบฟันไม่เลี้ยงอ่ะคือ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะผ่านตลอดตรงนี้นะใครอะไรที่เขาคิดไม่ดี ปล่อยเข้าไป แนะนำนะครับเดือนนี้ของท่านเนี่ยอ่ะถ้าเป็นไปได้แอดมินไม่เคยแนะนำมานะแต่ดูดวงมานะครับ ชาวราศีมังกรนะเดือนนี้ การงานท่านค่อนข้างจะรุ่งมากแล้วก็ค่อนข้างจะมีอำนาจบารมีในเดือนนี้เลยนะครับเดือนต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาเดือนนี้ก่อน ถ้าเป็นไปได้ผู้ที่ฟังอ่ะนะครับ ฟังแอดมินอยู่ก็ดีตรงนี้นะ เอ่อลองไปหาเกี่ยวกับเครื่องรางเช่นอ่า พญาครุฑก็ได้เกี่ยวกับพญาครุฑนะครับ หรือพญานาคก็ได้แต่แอดมินเน้นที่พญาครุฑดีกว่านะ เกี่ยวกับโชคลาภอำนาจบารมีอ่ะมันจะส่งเสริมในตัวท่านให้ตัวท่านเนี่ยมีอำนาจมีบารมีเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเคล็ดนะแล้วแต่ใครจะหาไม่หาก็ได้ลองหามาติดคอไว้นะครับ แล้วก็ลองสวดอาราธนาบารมีขององค์พญาครุฑดูนะแอดมินจำคาถาไม่ได้นะคาถามีใน YouTube อยู่ลองไปเสิร์ชหาดูนะครับคาถาบูชาลองหามา มันจะส่งส่งส่งเสริมให้กับตัวท่านเนี่ยมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ มีอำนาจมีวาสนามีบารมีที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นครุฑนี่คือตัวแทนอำนาจแห่งความมั่นคงนะ มันเหมาะกับชาวราศีมังกรมากเลยแอดมินเปิดมาก็อันนี้เสริมไปนิดนึงนะครับแต่แอดมินไม่ได้มีขายเลยนะแต่อนาคตอาจจะมีมาปล่อยให้เช่าก็ไม่แน่นะครับก็รอติดตามเอามา เรามาต่อกันไพ่ใบที่เจ็ด ไพ่ใบที่เจ็ดคือ นะสุขภาพเตือนไว้เลยเนี่ยระวัง Three of Swords ไพ่สามดาบดาบปักหัวใจเห็นไหมตรงนี้ เดือนนี้นะครับนอกจากเรื่องงานที่มันรัดกุมแล้วเนี่ยนะ <coughs> แอดมินก็ขอเตือนเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะครับ <coughs> ชาวราศีมังกรนะปีใหม่แล้วนะก็ ไปโรงพยาบาลแล้วกันนะครับไปตรวจเช็คสุขภาพดูนะ แล้วไปตรวจเช็คสุขภาพว่าเรามีปัญหาสุขภาพไหม สุขภาพเราบกพร่องอะไรไหมนะครับเราไปตรวจเช็คดูก่อนนะถ้าไม่มีอะไรมันก็นั่นไปแต่ถ้ามีอะไรมันจะได้แก้ไขได้ทันแล้วก็ งานมันหนักมากๆแอดมินเข้าใจแต่ว่าท่านต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากๆหาเวลาพักผ่อนหย่อนคลายดูหนังฟังเพลงไปทำบุญอะไรก็ได้มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะครับผ่อนคลายไม่งั้นน่ะ เดือนกุมภาพันธ์ท่านมีโอกาสล้มหนอนมอนเสือไม่สบายแอดมินเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะตรงนี้มันมีเรื่องเตือนโรคภัยไข้เจ็บมา ระมัดระวังนิดนึงนะครับแอดมินก็เป็นห่วงตรงนี้ มาต่อในไพ่ใบที่แปดไพ่ใบที่แปดคือไพ่ <coughs> ไพ่ใบที่แปดนะไพ่การเงินเจ็ดเหรียญเงินนะไม่ต้องกังวล การเงินนะมีช่องทางทำมาหากินมีลู่ทางทำมาเรื่อยๆนะ จะมีคนมาติดต่อท่านนะมาเสนองานเสนอโอกาสทางการเงินให้กับท่านแนะนำนู่นนี่นั่นให้ท่านไปเรียนรู้ไปศึกษาสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยจริงๆลองหาอะไรให้กับตัวเองดีแต่ว่าก็อย่าไป จับธุรกิจเยอะมาก จับแค่สักตัวนึงก็พอแล้วเรามีงานประจำเนี่ยจับสักตัวนึงที่ว่า เอ่อธุรกิจตัวนี้อาจเป็นงานสำรองว่าถ้าเราทำมาเนี่ยมันสามารถเลี้ยงชีพมาได้ดูแลเราได้ดูแลครอบครัวของเราได้ดูแลคนที่เรารักได้ท่านจับไปอย่าไปจับหลายอย่างนะครับ ลองศึกษาว่าตัวไหนที่มันเราทำมาเนี่ยมันเหมาะกับตัวท่าน มันเหมาะกับนิสัยใจคอของท่านทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความรุ่งมีความเจริญรุ่งเรืองท่านจับไปเลยตรงนี้นะ มาต่อในไพ่ใบที่เก้าเลยนะครับไพ่ใบที่เก้าคือไพ่ ไพ่ใบที่เก้าอ่ะหก เหรียญ Six of Pentacles การกู้หนี้ยืมสินนะครับถ้ามีการมีใครมาให้ท่านรบกวนท่านขอหยิบขอยืมเงินนะ ถ้าไม่เหลือบากแรงเงินไม่ได้เกินไปก็ช่วยได้ก็ช่วยนะครับช่วยเข้าไปบ้างแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับการค้ำประกันกู้เงินอย่าทำเด็ดขาดเดือนนี้ต่อให้ไม่มีไพ่ขึ้นมาแอดมินก็ไม่แนะนำนะให้ไปทำเรื่องเกี่ยวกับการค้ำประกันใคร ค้ำประกันซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่าทำเด็ดขาด อย่าเอาที่เอาทางไปจำนองอย่าเด็ดขาดตรงนี้นะครับมันจะมีผลเสียตามมาแต่ถ้ามีคนนู้นคนนี้มาขอหยิบขอยืมเงินถ้ามันไม่มากเกินไปถ้าช่วยให้เป็นทานได้ก็ช่วยตามอัตภาพของท่าน แต่ถ้าเป็นไม่ได้เดือนนี้ของชาวราศีมังกรนะครับแอดมินแนะนำว่าให้ทำทานให้มากๆหน่อยนะ เสริมบุญเสริมบารมีนะทานศีลภาวนานะครับทานนะถ้าเราไปเที่ยววัดไปไหว้พระเนี่ยตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีการเกี่ยวกับ สังฆทานวิหารทานธรรมทานสังฆทานฟังนะครับเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระ ท่านหยอดเลยบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทตามกำลัง ตามกำลังทรัพย์กำลังเงินของท่านนะครับอย่าไปทำจนเกินตัวทำตามพอดีสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างไปสร้างสถานสร้างสร้างศาลาสถานปฏิบัติธรรมท่านร่วมบุญไปเลยนะครับนะครับสร้างสถานที่พัก พักของภิกษุอะไรเนี้ยทำไปเลยเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์วิหารสร้างพระนี่บุญมากนะแอดมินย้ำว่าบุญมากนะครับทำไปเลยสร้างพระ นะครับมันก็ได้ในเรื่องของพุทธานุสติกรรมฐานนะครับ เราสร้างพระเนี่ยจิตเราระลึกถึงพระระลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับเป็นบุญใหญ่นะตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะเป็นพุทธานุสติอำนาจของพุทธานุสติกรรมฐานสร้างโบสถ์สร้างศาลานี่ทำไปเลยนะครับให้ภิกษุได้มีที่พักที่อาศัยที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยบุญยิ่งมากตรงนี้นะไม่ต้องไปทำมากครับเจอตู้ที่เขามีหยอดเนี่ยเราร่วมบุญไปหยอดไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้าง เจดีย์บรรทุพระบรมสารีริกธาตุอะไรเนี่ยทำไปเลยตามวัดได้อธิษฐานจิตว่า ขอให้หน้าที่การงานของข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในหน้าที่การงานการเงินมากๆโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ทำนะครับ สรุป ใบที่สิบ Five of Pentacle อ่า ไพ่ห้าเหรียญนะสรุปนะครับเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินค้ำประกันเนี่ยมันมาบอกบอกเลยแอดมินพูดไปก่อนหน้าได้แล้วว่าหลีกเลี่ยงนะครับ ใครมาขอยืมเงินจำนวนมากๆถ้ามันเกินถ้ามันถ้ามันถ้ามันเกินไปและแล้วรู้ว่าเราให้เขายืมไปเนี่ยเราไม่ได้คืนเราก็หลีกเลี่ยงซะให้แค่พอประมาณที่ไม่เดือดร้อนเรามาก เอ่อใครมาให้เราค้ำประกันค้ำประกันรถค้ำประกันบ้านช่วยหน่อยนิดนึงนะเป็นเพื่อนสนิทก็อย่าทำเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวท่านน่ะ งานงอกแน่นอนนะเรื่องค้ำประกันเดือนนี้ ระมัดระวังอย่าเด็ดขาดนะครับนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะก่อเรื่องวุ่นวายให้กับตัวท่านได้นะ โอเคครับนี่ก็เป็น คำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบของชาวราศีมังกรนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินถือว่าดีนะโดยรวมแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บระมัดระวังนิดนึงแค่นั้นเองนอกนั้นโอเคแอดมินให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก่อนจบคำทำนายไพ่ยิปซีนะครับแอดมินก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ทั้งที่รับชมอยู่ก็ดีและไม่ได้รับชมอยู่ก็ดีนะครับ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินความรัก สุขภาพโชคลาภนะครับ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ